คลิปนี้นะครับจะเป็นดวงทั้ง 12 ลัคนาราศีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2569 การที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์นี้จะส่งผลอย่างไรบ้างทั้ง 12 ลัคนาราศีเกิดนะครับการที่เราจะดูดวงได้แม่นยำและชัดเจนดูดวงในเรื่องของแพลตฟอร์มออนไลน์ทุกคนต้องทราบในเรื่องของลัคนาราศีนะครับการผูกลัคนาราศีคุณต้องมีวันเดือนปีเกิดเวลาเกิดถ้าทราบจังหวัดเกิดได้จะยิ่งดีพอเราทราบลัคนาราศีเกิดแล้วเราจะดูดวงได้ค่อนข้างแม่นยำในจุดเกิดของทุกๆคนนะครับคลิปนี้นะครับจะเป็นดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันในช่วงของเดือนกุมภาพันธ์ปี 2569 การที่ดวงดาวได้โยกย้ายเปลี่ยนราศีจะส่งผลและมีอิทธิพลอย่างไรบ้างสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันเราไปดูดาวดวงแรกเลยคือดาวพระศุกร์ดาวพระศุกร์ในจุดเกิดของคนที่เกิดในลัคนาราศีกันมาจากภพเรือนการเงินและภพเรือนสุภะสุภะคือความสุขและความสำเร็จในช่วงของวันที่ 8 กุมภาพันธ์ปี 2569 เวลา 9:02 น.ดาวพระศุกร์ได้ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในตำแหน่งของราศีกุมเรียกว่าตำแหน่งอลิการที่ดาวการเงินและดาวสุภะย้ายเข้าสู่ตำแหน่งอลิแบบนี้ไปอยู่กับดาวพระราหูด้วยซึ่งเขาเรียกว่าดาวเซเพดาวโมเมาดาวรุ่มหลงก็จะทำให้ตัวของคุณเองมีช่องทางของรายจ่ายที่ค่อนข้างเยอะการเงินอาจจะหมุนค่อนข้างหนักพอสมควรช่วงเวลาดังกล่าวแบบนี้คุณต้องวางระบบระเบียบในเรื่องของการเงินให้เป็นอย่างดีเพื่อให้การหมุนเงินนั้นมีความคล่องตัวเพราะฉะนั้นแล้วต้องวางแผนให้มากนะครับสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันนะครับดาวอีกดวงหนึ่งที่จะยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระอาทิตย์ครับดาวพระอาทิตย์ในจุดเกิดของคุณมาจากภพเรือนวินาศการที่ดาวพระอาทิตย์นะครับจะย้ายในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ปี 2569 ในเวลา 9:26 น.ย้ายเข้าสู่ราศีกุมเช่นกันแล้วในตำแหน่งของราศีกุมเนี่ยก็มีดาวพระศุกร์อยู่ด้วยก็จะทำให้ในเรื่องของการเงินก็ต้องระมัดระวังให้มากๆยิ่งเพิ่มความระมัดระวังเพิ่มมากขึ้นเป็น2เท่าเลยนะครับสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันในเรื่องของการเงินอาจจะทำให้คุณนั้นมีเรื่องไม่สบายใจในเรื่องของการเงินต้องระมัดระวังให้เป็นอย่างสูงนะครับดาวอีกดวงหนึ่งที่จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระเสาร์ครับดาวพระเสาร์ในจุดเกิดของคุณมาจากภพเรือนพันธุพันธุแปลว่าครอบครัวและดาวพระเสาร์ของคุณย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 13 กุมภาพันธ์ปี 2569 ในเวลา 10:16 น.ในตำแหน่งของราศีมีนนั้นเขาเรียกว่าตำแหน่งของปัตตนิคู่ครองคู่ค้าคู่สัญญาในเรื่องของการเงินในช่วงของเดือนนี้ยังมีปัญหาขัดสนบ้างหรือในเรื่องของการหมุนเงินอาจจะมีความไม่คล่องตัวซะ 100% แต่อาจารย์ก็ยังเชื่อมั่นครับว่าในเรื่องของครอบครัวคู่ค้าคู่สัญญายังมีมิตรภาพและไมตรีที่ดีนะครับในเรื่องของคู่ครองก็ยังส่งผลดีกับดวงของคุณอยู่เพราะฉะนั้นแล้วจุดที่ดีคุณต้องรักษาให้ดีเพื่อให้มีความก้าวหน้าในเรื่องอื่นๆเพิ่มมากขึ้นด้วยแล้วไปดูดาวอีกดวงที่จะโยกย้ายเปลี่ยนราศีนั่นก็คือดาวพระอังคารนะครับดาวพระอังคารในจุดเกิดของคุณมาจากภพเรือนมรณะและภพเรือนสหัชชะดาวพระอังคารก็ย้ายเช่นกันครับในวันที่ 23 กุมภาพันธ์ 2569 เวลา 01:34 น.ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในตำแหน่งของราศีกุมตำแหน่งอริเช่นกันเพราะฉะนั้นในเรื่องเพื่อนฝูงสังคมคุณต้องระมัดระวังให้เป็นอย่างมากเพื่อให้การพูดคุยการเจรจานั้นมีความราบรื่นเพิ่มมากขึ้นเพราะฉะนั้นคนที่เกิดในลัคนาราศีกันอาจารย์เน้นย้ำนะครับในช่วงของเดือนนี้คุณต้องระมัดระวังและวางแผนให้เป็นอย่างมากมากกว่าคนที่เกิดในลัคนาราศีอื่นๆนะครับนี่คือดวงสำหรับคนที่เกิดในลัคนาราศีกันดวงนี้นะครับจะไม่ใช่ดวงของบุคคลใดบุคคลหนึ่งเป็นดวงโดยรวมใครที่อยากรู้ดวงประจำดวงเกิดของเราแบบละเอียดและชัดเจนตั้งแต่ดวงในจุดเกิดและดวงที่ดาวจรย้ายแบบนี้คุณก็สามารถติดต่อทักหาอาจารย์เพื่อที่จะเช็คในเรื่องของดวงส่วนตัวได้